ปลาเอือบนะครับปลาเค็มปลาเอือบนะครับใส่เกลือเข้าไปนะครับ เอาไว้ทำอาหารนะครับ ต้องใส่ให้ทั่วนะครับถ้าไม่งั้นปลาก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับก็จะเสียนะครับ ต้องทำให้เค็มๆนะครับ เค็มมากกว่านี้ก็คงจะเป็นปลาร้านี่เค็มพอสมควรนะครับ ปรุงรสให้ได้นะครับ หรือทำเป็นปลาส้มก็ได้นะครับถ้าเราเอามาใส่ข้าวใส่อะไรพวกก็จะเป็นปลาส้มทันทีนะครับ ปลาสานะครับไม่ใช่ปลานานะครับอยู่ที่สระน้ำนะครับ ปลาเอือบนะครับ นี่ก็ปลาเอือบเหมือนกันครับคนละชนิดนะครับอันนี้จะทำ เป็นปลานึ่งในวันนี้ปลาต้มในวันนี้ปลา ต้มนะครับปลาต้มนะครับวันนี้ อันนี้เป็นอาหารปลานะครับวันนี้ นี้หัวปลานะครับต้มแล้วนะครับ นี่เอาโครงกระดูกนะครับก็คือพวกหัวปลาต้มปลามาทำนะครับ อาหารผู้อาวุโสนะครับกินแต่หัวปลานะครับ นี่อาหารเด็กนะครับ อาหารเด็กกินแต่เนื้อปลานะครับ
ที่เยอะแยะ
เนื้อปลาอืม วันนี้ได้อีก โอ้นี่แกงส้ม
ต้มปลา
ต้มปลานะครับอร่อยอร่อยนะครับนี่วันนี้อาหารนะครับ มีหลายอย่างนะครับวันนี้มาทางนี้ก็คือซอยหอมนะครับ ผักหอมนะครับ
อันนี้
สาระแหน่นะครับ อันนี้ก็คือ
ข้าวปลาตอง
ปลาตองนะครับแต่เป็นลาบเหนียวหรือลาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเป็นลาบเหนียวหรือลาบสุกนะครับ ตามอีกทีหนึ่งวันนี้มีแต่อาหารปลานะครับ อร่อยอร่อยนะครับวันนี้ หั่นเล็กๆนะครับหั่นใหญ่ไม่ได้นะครับเคี้ยวไม่ได้ครับผม วับนี่ครับผม อาหารปลานะครับ สับสับสับนะครับเนื้อปลาปลาตองใช่ไหม ไม่ใช่ใบตองนะครับปลาตองสับสับสับก่อนนะ
มันปลากายเด้อปลากายก็ตั้งหาก
ปลากายกับปลาตองเหมือนกันไหมไม่เหมือน
ปลากายมีจุด
อืมอันนี้ไม่มีจุดนะครับ
ปลาน้ำจืด ปลาข้าม
สับสับ แล้วก็มาตำอันนี้คือลาบเหนียวนะครับลาบเหนียวเสร็จแล้วก็เอาไปห่อหมกได้นะครับ
เขาเอิ้นปลาน้องข้าม บ่เป็นปลาเค็มนะบ่เป็นปลาน้ำทะเลนะ
อืมสับก่อนนะครับ สับให้ พอประมาณนะครับ
ปลาแม่น้ำซีปลาแม่น้ำท่าม
เสร็จแล้วก็จะมาใส่ครกตำนะครับ อืม อันนี้เป็นลาบเหนียวนะครับ ลาบปลาทำเหนียวเหนียวนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะมาใส่เครื่องใส่ใส่ครกตำนะครับ นี่คือลาบเหนียวนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งไหม
ห่วย ฟ้าปิด
ตำยากนะครับเหนียวติดนะครับติดสากติด ติดสากติดก้นครกนะครับ ต้องคอยเอาน้ำหยอดไหม
นะพี่มาตำพี่เลย ตำมาใกล้ๆนี่เลย
ต้องคอยตำนะ ยิ่งปลายิ่งนี่เนื้อเนื้อสดๆนี่ก็จะเหนียวเหนียวเหนียวมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มเหนียวขึ้นนะครับ
ไปขีดทานอยู่ใส่วะ
หยอดน้ำไปด้วยนะครับ
แบบง่ายๆ
หยอดน้ำแล้วก็ตำไปเรื่อยนะครับตำไปเรื่อยหยอดน้ำไปเรื่อยนะครับ ตำไปอีกนะครับ หยอดอีกนะครับน้ำต้มสุกหยอดไปนะครับหยอดไปนะครับ หยอดอีกครับ ตำอีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับอืม ทำยากนะครับทำใช้เวลานานนะครับตั้งแต่ถอดเกล็ดปลาตัวปลาแร่เนื้อปลามาสับมาตำเนี่ยครับ อันนี้ เหมือนลาบปลากายนี่ลาบปลาตองนะครับเอาไปห่อหมกก็ได้นะครับหรือว่าจะกินสดแบบนี้นะครับ แต่มันก็สุกนะครับเพราะว่าน้ำที่เราทำมันเป็นน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนๆนะครับ ตำไปเรื่อยนะครับ ตำเหนียวลาบเหนียวลาบเหนียว อีกหยอดไปสองสามครั้งเลยนะครับเนี่ยหยอดน้ำไปหลายครั้งแล้วนะครับ จนกว่าจะ ได้ที่นะครับ ติด ครกติดสากไปนะครับ
หอดแล้วมันไปหมอ
หยอดครั้งที่สี่
โอ้ยเย็นได้ป่ะ เอา เอาละมั้ง
หยอดไปด้วยคนไปเรื่อยเลยทีนี้
อืม หมุนไปหมุนไป
ได้ที่แล้วนะครับเหนียวแล้วนะครับเหนียวได้ที่ละเอียดได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปรุงรสนะครับ พริกป่นนะครับ ป่นหอมนะครับหอมมากๆเลยหอมพริกป่นนะครับ ก็มาตำคนอีกทีหนึ่งไหม
นี่เอาช้อนเก้าหน่อย
ผงนัวนะครับ
เอาขวาใส่กันเลย
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยผงนัวนะครับ
พ่อพ่อพ่อเพิ่นกันเนาะก็พ่อเฒ่า เคยกัน
ต่อไปก็จะเป็น
อืม
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับ หอมมากนะครับ ข้าวดังจามเปี้ยงๆเลยนะครับ ยิ่งอยู่ใต้ลมนะครับ
อีกอันหนึ่ง
อืม แล้วอีกนั่นนะ
อ๋อ จะใส่น้ำปลา
แล้วก็จะ อ้าวตามไปอีกนะครับคนและตำให้มันเข้ากันนะครับ
อืมตำเข้าไป
วิธีการนี้ยากมากนะครับผม แต่ความอร่อยมันก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับโอ้หอมข้าวคั่วครับตอนนี้โอ้ ว้าว
มันใส่น้ำปลาบ่ก็ยังใส่ได้
เดี๋ยวยังปรุงรสอีกทีนึงนะครับ ปลาร้าใส่อะไรอีกไหมครับ
ไม่ไม่ใส่
ลองดูน้ำปลาก่อนนะครับ
พอใส่สักวันเดี๋ยวมันเค็ม
เค็มนัวๆนะครับ คนไปอีกครับผม ไม่ได้ปรุงเสร็จทันทีนะครับ อันนี้คือลาบเหนียวนะครับเพื่อนลาบเหนียวนะครับผม
ถ้าพี่มาค้นลง
ทำนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดต่อให้เหลืออยู่สักสามนาทีหรือสี่นาทีนี่นะครับ เพื่อเป็นการสะดวกในการรับชมนะครับ
ปลากระตำให้กันเลยเด้อ ทำไม ตักแต่ถ้าพี่มาเบิ่ง ได้อีก ตำไปเลย
ใส่ผักแล้วก็ตำอยู่นะครับ ให้เข้ากันไปเลยนะครับ ทั้งหอมแห้งทั้งสะระแหน่ทั้ง จีปาถะผักนะครับ ปรุงรสนะครับ ข้าวนะครับตำไปเรื่อยนะครับ คนด้วยตำไปด้วยนะครับ
ตำไปอีก
เดี๋ยวมาดูหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนในหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ลาบเหนียวนะครับเพื่อนนะครับ ทำยากมากนะครับอันนี้อันนี้คือกินแบบสดนะครับ มันจะมีอีกแบบนึงนะครับกินแบบห่อหมกนะครับลูกคั่วนะครับ นี่เผ็ดน้อยเผ็ดมากลูกโดดมีครับ นี่คือ แบบปิ้งนะครับแล้วเราก็เอามาเป็นปิ้งใส่ใบตองหอมๆนะครับ แกะออกมาแล้วนี่อร่อยอร่อยเหมือนกันนะครับหอมกลุ่นใบตองมากๆเลยขอบคุณมากๆที่มารับชมสวัสดีครับขอบคุณครับ